วันนี้เรามีซีรีส์จีนย้อนยุคมาแนะนำนะคะ ซีรีส์จีนย้อนยุคโรแมนติกแฟนตาซี มหัศจรรย์รักทูตนกยูง แสดงโดยโจวจวิ้นเหว่ยและจางฉู่หาน ฮาวาหนีสาวน้อยยุคใหม่ได้เดินทางข้ามเวลาเข้าไปอยู่ในดินแดนเมืองนกยูงที่มีผู้คนเมืองนี้ก็ต่างมีสิทธิเท่าเทียมกันไม่ว่าชายหรือหญิง เธอได้บังเอิญย้อนเวลาไป และด้วยอุบัติเหตุกลายเป็นทูตศักดิ์สิทธิ์ของลัทธินกยูง ว่าที่ทูตศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้าเมืองวางไว้กลับโดนแย่งไป เธอจึงกลายเป็นหนามทิ่มแทงใจพวกเขา จึงคิดวางแผนกำจัดเธอ โดยการตามไล่ล่าฆ่าเธออย่างลับๆ แต่โชคดีที่ได้พระเอกของเรานะคะ ลี่หมูหยางรองเจ้ากรมพิธีการคอยช่วยเหลือมาตลอด โจจวินเหวยรับบทลี่มู่หยางรองเจ้ากรมพิธีการแห่งเมืองนกยูง เบื้องหน้าเป็นชายหนุ่มผู้อ่อนโยน เติบโตมากับบิดาที่ทำธุรกิจดอกไม้ แต่แท้จริงแล้วสถานะที่แท้จริงของเขาก็คือ ผู้นำของร้อยบุปผาพิฆาต ที่อ้างตัวว่าเป็นไปฮวาชาโจมตีผู้นำลัทธินกยูง จางฉูหานรับบทอวาหนี หญิงสาวจากยุคสมัยใหม่ ได้บังเอิญข้ามเวลากลายมาเป็นทูตศักดิ์สิทธิ์ของลัทธินกยูงแห่งเมืองนกยูง เธอในโลกปัจจุบันทำงานด้านวิจัยฟิสิกส์เทคโนโลยี เธอมีความรอบรู้เฉลียวฉลาดและเอาตัวรอดเก่ง แสงสีองค์ประกอบเมืองโบราณก็สมจริงเสื้อผ้าคอสตูม คิวบู๊ต่างๆของตัวละครนักแสดงแสดงได้สุดยอดมากๆ เพลงประกอบก็เพราะมีจำนวน สี่สิบสอง ตอนทางไอชีอีนะคะ